สีแบบดี หอม เฮ้ย เฮ้ย หม่ำเนื้อโคขุนค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง อุ้ย เป็นแท่งเลย ร้อนร้อน ว้าวหอม <coughs> บอกพี่ หม่ำตัวนี้ตั้มเฮ็ดสุกมาเรียบร้อยเป็นหม่ำเนื้อโคขุน เป็นแท่งๆแบบนี้แซ่บแฮง แจ่วกระเทียมหมัก ตัวนี้สุกแล้ว แป้งของเขาคืออยากกินไหม เนี่ย สีแบบดี หอม เฮ้ย มาเนี่ย ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นแบบดิบ แบบดิบนะคะ เฮ้ย ตัวนี้จะเป็น แบบดิบ โคขุนเกิน ที่อยากกิน บีออกมาสินี่ หม่ำโคขุนแบบดิบตัวนี้ บอกพริกยัดใส่ กัดเกลื่อน เสียงเล็กหน่อยด้วยพี่น้องเสียงลูกเสียงเต่าเนี่ย อร่อยมาก จับ ความหอมของเนื้อ โอ้ยแซ่บแม่ง แบบนี้ก็จะมีความเปรี้ยวนะ จำตากไว้มือนึงนะ แบบเนี้ย ร่างพอดีกิน มาหลายหลาย เงียบหลาย แซ่บแฮง มันแบบดิบอะ กินได้เบิด แซ่บ หม่ำ มันจะมีความมันพอดี หม่ำเนื้อโคขุน โอ้ย แซ่บแฮง อดเอาเด้อ บ้านใหม่ก็สิแล้วแล้วล่ะ <laughs> ลืมแล้วแกะ โอ้ คือเข้ากันแฮงแท้ แบบแซ่บ อุ้ย ฮ้องออก ตั้มชอบกินแบบดิบ มันพอดี มันอร่อย แล้วแบบสุกเนี่ย หักแบบนี้เลย แล้วกรอบ ร้อน แซ่บแฮง แบบดิบ เห็นหุงบอกว่าเป็นหม่ำ หกแท่ง แต่ว่าแบบย่างนี่มันมีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามักแบบนี้ แบบดิบเนี่ย ไม่ใช่ ตากไว้หน่อยนึง เมนูเปลืองเขาอีกค่ะให้กินหม่ำ หม่ำกินสมมัน อันนี้มันก็ เริ่มได้ กินได้จ้าง อร่อยมาก การใส่กันแบบนี้รสเนาะ สีรส เผ็ด เคยว่าเป็นไรจะวางห่อนใส่กันนะครับ แบบนี้ตั้มอบเอา เขาเบิดปั่นนึงเหรอเด้ เป็นแสบกินว่าครับ หมดละ อันนี้แกะมาแล้ว แบบดิบเนี่ย หม่ำ ข้างในแบบนี้ค่ะ การกินหม่ำนะคะ กินใช้กับกระเทียมบักพริก หัวหอมข้าวเหนียวกัดด้วยกัน เข้ากันค่ะ <laughs> ช่วงนี้จะเป็นเล็กหน่อยมันหลาย เล็กหน่อยหลายครับ โอ้ยแปลกันดอก น้ำสิทนหวย ทั้งหิวทั้งอัน เล็กหน่อยก็หลายแล้วก็เสียงหมานำค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ เอาความ แซ่บมาฝากแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยค่ะเด้อ หม่ำเนื้อโคขุน ส่วนโตตามอ่ะ มักแบบดิบมากกว่าถ้าผู้ใดมักแบบสุกก็เอาไปอบ ไปแล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า